วันนี้มี หก ข้อที่อยากจะทิ้งเอาไว้ ทำไมเลือก หก เพราะว่า ห้า มันสั้นไป เลือก หก ก็เหนื่อยละ เมื่อคืนนอนดึก หก <laughs> Principle ที่หนึ่ง ที่ฉันเชื่อก็คือว่า year of birth หรือปีที่คุณเกิดเนี่ย ไม่ใช่เป็นหลักคิดหรือเหตุผลที่จะ reflect ในเรื่องของพฤติกรรม หรือ attitude ที่เกิดขึ้น วันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วดิฉันยกตัวอย่างมาทั้งครอบครัวให้เห็นแล้วว่าไม่มีการเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะ classify คำว่า new gen เสียใหม่ ใครก็ตามที่มีความ หนึ่ง active การเรียนรู้ มีความเข้าใจในเรื่องของเทคโนโลยี แล้วก็ใช้งานได้อย่างดีน่ะคือ new gen ที่เรากำลังจะพูดถึง ดูสิคะว่ามันจริงไหม ก่อนหน้านี้ถ้าเราพูดถึงเครื่อง device ต่างๆ แล็ปท็อป คอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน เมื่อก่อน เราบอกว่าโอ้อันนี้คือ privilege กว่าจะได้มาแม่งสุดยอด ในขณะเดียวกัน คนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นอย่างเราก็บอกว่า เฮ้ย it's a community product คือไปไหนมันต้องมีเหมือนวันนี้จะใส่เสื้อผ้าออกจากบ้าน วันนั้นก็ต้องมีcell phone แปะอยู่ที่กางเกงยีนด้วยเหมือนกัน หรืออย่างน้อยก็ต้องมีแล็ปท็อปไปด้วยเหมือนกันดิฉันเป็นคนหนักที่สุดนะคะวันๆนี้เริ่มจะเปลี่ยนวิธีวิธีการแล้ว เพราะมีทั้ง cell phone มีทั้งแล็ปท็อปแล้วก็มีทั้งแท็บเล็ตนะคะหลังๆรู้สึกเริ่มจะบ้าไปแล้ว ก็เลยพยายามที่จะเหลือสักอันสองอันก็พอ ใครเป็นแบบนี้บ้าง ลองคิดไว้ในใจนะคะ ไม่นานนี้เองไม่ถึงสัก ห้า ปี Instagram Line Facebook Twitter หรืออะไรต่างๆ คือของเล่นใหม่ It's a new toys เรามักเรามักจะได้ได้ยินคนบอกว่าเลิกเล่นได้แล้ว ในขณะที่วันนี้เนี่ยดิฉันมักจะบอกว่า I'm not playing คือไม่ได้เล่น แม่ไม่ได้เล่นลูกนี้แม่ทำงานอยู่ทำงานทำงานผ่านอะไรผ่านไลน์ถูกไหมคะ วันนี้เรามามีไลน์กลุ่มของบริษัทมีไหมคะ แล้วคุณส่งสติกเกอร์ Good Morning กันไหมล่ะ เราก็ไม่ส่งนะ มีงานเราก็ลงเข้าไปลุยคุยไลน์แล้วมันคือคือต้องการสิ่งที่คือ spontaneous มันคืองาน มันคือ human sense ในขณะที่มีคนหลายคนบอกว่า คนรุ่นใหม่ ยอมที่จะเสีย sense of smell คือแบบดมกลิ่นอะไรไม่ได้น่ะ ยอมที่จะเป็นแบบนั้นมากกว่าที่จะไม่สามารถ connect เข้าสู่อินเทอร์เน็ตได้ จริงไหมคะ ดิฉันว่าจริงนะ ดิฉันยอมเป็นหวัดทั้งวันไม่ได้กลิ่นอะไรเลย ดีกว่าลืมโทรศัพท์มือถือไว้ในบ้าน อันนั้นจะตายให้ได้เพราะว่าจำอะไรไม่ได้เลยนะคะ โทรศัพท์มือถือของเราของเราก็คือ สมองของเรานั่นเอง มาพูดถึงการศึกษา education เราเคยคิดว่าการเรียนรู้การต้องบอกว่าการเรียนหนังสือดีกว่าพูดอย่างนี้ก่อนการเรียนหนังสือ คือการทำให้ตัวเองนั้นเนี่ยคือทำเพื่อตัวเองคือ for yourself และเพื่อให้ตัวเองนั้นเนี่ยมีอนาคตที่ดีขึ้น for the bright future ในขณะที่วันนี้มีแนวคิดออกไปบอกว่าการศึกษา <coughs> ในมหาวิทยาลัยแล้วกัน คือสิ่งที่ทำเพื่อคุณพ่อคุณแม่ ที่เขาจะ finally leave me alone คือเลิกยุ่งกับดิฉันไม่ใช่ดิเลิกยุ่งกับฉันสักที แล้วจากนั้นเนี่ยเมื่อได้ปริญญาฝากคุณพ่อคุณแม่แล้วเสร็จงานแล้วนะจ๊ะ จากนั้นเราก็จะไปหาอย่างอื่นทำที่แม่งโคตรไม่เกี่ยวกับงานเราเลย ที่ไม่เคยเกี่ยวกับสายอาชีพเราเลย ตัวอย่างเช่น เรียนวิศวกรรมมาหนักมาก fluid dynamic อุ้ยไม่เงยเยอะมาก numerical method โอ้มาอย่างหนักเลย จบทำอะไรลูก อ๋อผมอยากสกรีนเสื้อขายครับ แก ฉันจำแกได้ว่าจะแกเกรดเอมากเลยนะ calculus สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ย เออนั่นแหละฮะอ่ะฮะ จะสกรีนเสื้อขายเพราะผมชอบวาดรูป แล้วแล้วแล้วคุณน้องเรียนทำไมลูก ก็คุณพ่ออยากให้เรียน อ่ะโอเค เป็นเด็กกตัญญูมาก ยกให้ จนที่ฉันเคยพูดได้ว่า เคยพูดเหมือนกันว่า มันน่า มันน่าเสียดาย ไม่ไม่ใช่เรื่องร้ายอะไรมาก แต่แค่มันน่าเสียดายว่า คนคนหนึ่งใช้เวลาสี่ปี ที่ไม่ได้ live up expectation หรือว่าความฝันของตัวเองเลย และเป็นสี่ปีที่แบบ ไม่ใช่กระจอก คนคนหนึ่งใช้เวลาสี่ปี แล้วไม่ได้ appreciate ในสี่ปีนั้นมากสักเท่าไหร่ แต่คนคนนั้นกำลังแย่งที่ของเด็กอีกคนหนึ่งที่มีความฝันที่ต้องการเป็น engineer ในวันนี้ น่าเสียดายไหมล่ะคะ มันน่าเสียดายยิ่งไปกว่านั้นว่าคนคนหนึ่งที่เรียนสี่ปี ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนรัฐ มหาวิทยาลัยรัฐ มหาวิทยาลัยเอกชนก็ตาม เขารู้ไหมว่าคนทั้งประเทศจ่ายภาษีให้เขาเรียนในสิ่งที่เขาไม่ต้องการอยู่ เจนคิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมาก มาดูอันที่ใส่อันถัดมา ถ้าพูดถึง วัยเกษียณ เราจะเคยคิดว่า มันคือปลายทางของชีวิต แล้วเราก็เหมือนกับว่า หลังจากเกษียณนั้นก็ อยู่ในแดนสนธยาไป แต่วันนี้การเกษียณ retired retirement เนี่ยนะคะคือการเริ่มต้นของการเดินทางแบบใหม่ เราจึงไม่แปลกใจเรามักจะได้ยินในเรื่องของเราต้องการเกษียณในอายุ สี่สิบ แล้วเราบอกว่าจะไปนู่นไปนี่ไปนั่นจะทำนั่นทำนี่ retirement ก็เช่นเดียวกัน แต่วันนี้มันเปลี่ยนความคิดไปแล้ว ดิฉันลองดูในลองถามของทุกท่านว่า มีท่านไหนที่อยู่ในโหมดสีม่วงยกมือขึ้น ไม่ต้องอายค่ะ คุณรู้ใช่ไหมดิฉันจะเล่นคุณเนี่ย มีท่านไหนที่มีแนวคิดอยู่ในโหมดสีเหลืองยกมือขึ้น เอาตายแล้วไม่มีสักรุ่นเลยค่ะที่นี่ค่ะ <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองกันจริงๆแล้วยกมือกันอย่างไม่อายเนี่ย เมื่อก่อนไม่กี่ไม่นานมานี้สักห้าปีที่แล้ว เราแทบทุกคนเนี่ยอยู่ในโหมดสีม่วง หรือมันคนละสีวะ <laughs> ด้านซ้ายนะเราทุกคนเนี่ยคิดอยู่ในโหมดสีม่วง แต่วันนี้ดิฉันคิดว่าวันนี้เราก็คิดทุกคนเหมือนกันว่าเราอยู่ในโหมดสีเหลือง เราทุกคนนั่นแหละค่ะ คือคนรุ่นใหม่ วันนี้ดิฉันบอกว่าถ้า โอ เค เอ็ม ดี จัดเทรนด์โลก know your trends know your future แล้วคุณมานั่งตรงนี้ ต่อให้คุณอายุสัก แปดสิบ คุณก็คือคนรุ่นใหม่ เพราะคือคุณคุณคือคนที่อยากจะรู้ในเรื่องของสิ่งที่เปลี่ยนไปรอบตัว เราต้องการจะสิ่งนั้นให้เราต้องการเกิดการเปลี่ยนแปลง มาดูกันต่อ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น เราบอกว่าข้อที่หนึ่งคือเรื่องของคนรุ่นใหม่ ไม่ใช่เรื่องของอายุ เป็นเรื่องของพฤติกรรม ถ้าเรามีพฤติกรรมตรงกัน เราทุกคนคือคนรุ่นใหม่ มาดูอันที่สองสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงคืออะไรบ้าง อย่างน้อยๆเนี่ยเราต้องมาเปลี่ยนวิธีคิดในเรื่องของ conventional theories ทั้งหลายทั้งแหล่ วันนี้เราพูดถึง aging society ซึ่งเป็นเรื่องดี เพราะเวลา โอ เค เอ็ม ดี มองเรื่องของ aging society ไม่ได้บอกว่า โอ้ยดูแย่แล้ว ทุกอย่างต้องช้า เดี๋ยวต้องเขียนป้ายใหญ่ๆ เดี๋ยวมองไม่เห็น แต่กำลังจะบอกว่าวันนี้เนี่ยคนที่สูงอายุ <coughs> คือ active citizen active retirees คือเขาสามารถทำอะไรได้ว่าหนึ่งเขามีประสบการณ์สองเก็บเงินมาทั้งชีวิต ใช่ไหมคะใช่เพราะฉะนั้นวันนี้มีในเรื่องของเออความสามารถในการจับจ่ายใช้จ่าย และสามารถคิดได้ด้วยวิเคราะห์ได้ด้วย เทคโนโลยีอาจจะยังเป็นอันไรอยู่อะไรเงี้ยนะแต่ว่าในขณะเดียวกันมีการใช้มีความสามารถมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นวิธีคิดที่บอกว่าโอ้แย่แล้ว แย่แล้ว แย่แล้ว เราจะเข้าสู่ aging society จึงไม่ใช่ประเด็น จึงก็เป็นทิศทางที่ โอ เค เอ็ม ดี กำลังบอกในวันนี้ว่าทุกอย่างมีโอกาสและสิ่งนั้นคือสิ่งที่ดีทั้งสิ้น เราต้องมองวิธีใหม่ในแง่ของการคิด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดได้ conventional theory ที่บอกคนรุ่นนั้นมองแบบนี้คนรุ่นนี้มองแบบนั้น มันยังจริงอยู่ในบางเรื่องในบางพื้นฐาน แต่หลายอย่างมันรวมตัวกันแล้วเป็น converge culture มันจึงส่งผลมาในเรื่องอื่น ๆ ถัดมาในเรื่องที่สามมาพูดถึงการเรียนรู้อีกเหมือนกัน ก็ไม่ได้พาดพิงใครเพียงแต่ว่าแต่คิดว่าดิฉันว่ามันเห็นชัด <coughs> ดิฉันเคยคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะกระทรวงศึกษา ถ้ายังติดกรอบคำว่าศึกษาคือการศึกษาในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนอะไรก็ตาม มันก็มันก็เหนื่อยสิคะ เพราะจริงๆแล้วเป้าหมายของกระทรวงนี้หรือมหาวิทยาลัยโรงเรียนเนี่ย มันเราไม่ได้อยากให้เขาศึกษาหรือเรียนในหนังสือนี่นา สุดท้ายปลายทางเราต้องการสร้างเขาในเรื่องของขีดความสามารถในการแข่งขันของมนุษย์ เพราะฉะนั้นเรางี้ไหมอะมาแบบ Ministry of Human Competitiveness กันหน่อยไหม แล้วมาดูในภาพกว้างว่าคุณอย่า assume ว่าการศึกษาคือสิ่งที่จะทำให้คนนั้นเจริญได้ มันกำลังหมายถึงประสบการณ์ ความสามารถการคิดด้วยตัวเอง การแก้ปัญหาแล้วก็วิธีคิดในเรื่องอื่นๆ เหล่านี้คือสิ่งที่เป็นประเด็น ถ้ามาดูกันต่อ <coughs> อันนี้คือสิ่งที่ดิฉันเองก็เชื่ออย่างนั้นนะคะ ตัวเองเรียนมาทางสายทางสายช่าง สายวิทยาศาสตร์ หลายอย่างก็ยังเป็น theory ที่ใช้ได้คงทนยาวนาน แต่หลายอย่างที่เรียนรู้ณวันนั้นเนี่ย ในปีหนึ่งที่เราได้เรียนเนี่ย ตอนที่เราไปทำ internship หรือว่าฝึกงานเนี่ย สิ่งที่เราเรียนรู้ในห้องเรียนนั้นเนี่ยก็สายไปซะแล้ว คือล้าหลังไปซะแล้วด้วยซ้ำไป วันนี้องค์ความรู้มันใหม่มากนะคะ แล้วมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ในเรื่องของวิธีคิด ในเรื่องของการตลาด ในเรื่องของการวิเคราะห์ หรือแม้แต่ operations ด้วยก็เช่นเดียวกัน มันเปลี่ยนไปแทบทั้งหมด ทีนี้มันเลยเกิดในเรื่องของรูปแบบธุรกิจสิ่งอย่างนี้ได้ยังไง ดิฉันก็จะยกตัวอย่างนะคะ กลุ่มธุรกิจที่ดิฉันต้องบอกว่าภูมิใจนะคะแล้วก็เป็นน้องๆที่เรานั่งคุยกันมาตลอด เรามักจะพูดว่าถ้าพูดถึงสิ่งที่พูดกับนักเรียนหรือพูดกันบ่อยๆว่าเนื่องจากตัวเองเคยสอนในเรื่องของ business consulting คือการให้คำปรึกษาแล้วก็การแก้ปัญหา ถ้าคุณติด scope อยู่ใน system ของปัญหา แล้วปัญหานี้มันยากเหลือเกิน แก้ยังไงก็แก้ไม่ได้ ถ้าวิธีคิดแบบเดิมเราก็จะบอกว่าเราก็อยู่ในนี้ก็แก้ปัญหาไปมึงจะเอากี่ P กี่ K ว่ามา แต่ว่าวันนี้เราบอกว่าถ้าถ้า system นี้มันอยู่ไม่ได้ หรือถ้าเกิดระบบการศึกษาในสถาบันดังๆของเรามัน so fuck up เหลือเกินเนี่ย สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดคงไม่ใช่แก้ในสิ่งที่เขาไม่อยากจะแก้กับเรา เราก็ควรจะเดินออกจากระบบนั้น แล้วก็มาสร้างระบบใหม่ของตัวเองในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ อันนั้นคือ principle ของเราที่เราเคยที่ที่เราเชื่อมั่นกันมาตลอด แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่แก้เขานะคะ เพียงแต่เราไม่ยืนด่าเราไม่ทำอะไรเฉยๆเท่านั้นเอง เหมือนที่หลายคนชอบทำ มันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ ขอยกตัวอย่างอันนี้เป็นเป็นธุรกิจของนักเรียนดิฉันมาโชว์ให้ดิฉันไม่ได้ขออนุญาตเขาเลยนะคะแต่เขาแต่เขาก็จะยินดีเพราะฉันชื่นชมเขามาก เขาบอกว่า เราเรียนภาษาอังกฤษมาตั้งแต่อนุบาลหนึ่ง เข้ามหาวิทยาลัยก็เรียนแม่งทุกวันเลยค่ะ จบอุ้ยโทษลูกเอ่อจบจบมาแล้วเนี่ย ก็ยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ คำถามคุณว่าแล้วคุณจะไปเดินบอกว่าอ่างั้นเรียนภาษาอังกฤษแบบไหนง่ายง่ายง่ายในโรงเรียนกันไหม เราก็เคยทำมาแล้วมาตั้งหลายสิบมาตั้งสิบกว่าปี เด็กคนนี้ก็บอกว่างั้นเอางี้ครับอาจารย์ ผมมีแบบนี้ที่เขาทำแล้วดิฉันรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เปิดโลกความฝันของดิฉันมากซึ่งเขาเป็นคนทำนะดิฉันไม่เกี่ยว คือการใช้วิธีคิดแบบใหม่แล้วก็มีการสร้างแพลตฟอร์มนะคะแล้วก็ธุรกิจที่ชื่อว่า Globish Academia Globish ย่อมาจากอะไรใครพอเดาได้ไหมคะ Global plus English ใช่ค่ะคือการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารกับคนทั่วโลก ถ้าเราบอกว่าเราเรียน Oxford English แล้วมันเหนื่อยมากนัก หรือเราเรียน English แบบโอ้โหแทบจะไปแต่งนิยายแข่งกับเชคสเปียร์เนี่ยนะ อย่าพึ่งไหมเอาพูดให้รู้เรื่องก่อน อย่าพึ่ง อย่าพึ่งแบบว่า I love you ตีอะไรไม่รู้คือโอ้งงยากเอาพูดให้ได้ก่อนเอาหาห้องน้ำให้เจอ เพราะฉะนั้น สิ่งที่น้องๆทำชื่อน้องจุ้ยและน้องทรอยนั่นนะคะงั้นขอเครดิตเขาหนักๆเลย ก็คิดแนวคิดว่าสิ่งที่เราไม่มีคือการสนทนาภาษาอังกฤษ วันๆก็มีแต่เพื่อนไทยๆนะคะคุยกับฝรั่งเจอฝรั่งทีก็ขาสั่นทำทำได้ดีอย่างเดียวคือยิ้มสยาม yes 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 oh yes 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 อืม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นว่าเออบางทีเราคุยกับฝรั่งหรือหรือหรือบางทีเราอาจจะโดนรู้สึกมันรู้สึก intimidate มันแบบยากจังเลยแต่ถ้าเกิดเราคุยคนฝรั่ง ภาษาอังกฤษ American accent ดีๆหน้าตาเหมือนเราเลยมี culture คล้ายๆกับเราอย่างคุณครูที่ฟิลิปปินส์จะดีไหม สิ่งนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นดิฉันให้คุณพอดีลูกสาวดิฉันได้เรียนทดลองไปแล้วแล้วน้องพอดีบอกว่าดีแม่ Skype call Skype คุยกันนะคะ กับอยู่ที่บ้านเรานะคะกับคุณครู ที่เป็น mentor ชาวฟิลิปปินส์ที่ฟิลิปปินส์แล้วฟิลิปปินส์นั้นเนี่ยแน่นอน Filipino เนี่ยคือเขามีภาษาอังกฤษก็คือ American accent ก็เหมือนกับฮอลลีวูดที่เราฟังมาแต่ว่าเป็นเป็นฮอลลีวูดที่ฟังแล้วดูฟังดูนุ่มนวลและน่าคุยด้วย น้องขิมน้องเอ่อน้องพอดีบอกว่าไม่เอาขิมไม่อยากเรียนไม่เอาไม่เอาเสาร์อาทิตย์ไม่เรียนแล้วบอก no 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 ไม่เรียนไม่เรียนนั่งเลยนั่งตรงนี้นั่งไปเรื่อยๆมืออื่นทำอะไรก็ได้เดี๋ยวแม่เปิดให้ แล้วเวลาสล็อตเนี่ยครึ่งชั่วโมงอ่ะเอ๊ะมันชักมันไว้คุยกันจิ๊จ๊ะจิ๊จ๊ะสรุปน้องขิมใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งชั่วโมง มากกว่าที่ตัวเองเคยขอเอาไว้นะคะว่าช่วยคุยกับครูหน่อย ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงขิมว่าโอ้โห this is great คือดีมาก แล้วอยากให้วันนี้ค่ะคือเลยอยากจะนำเสนอโอกาสนี้นะให้ทุกท่าน ถ้าเรามีลูกหลานหรือแม้แต่ตัวท่านเองนะคะต้องการจะฝึกภาษาอังกฤษ แล้วคุณจะถ้าคุณต้องไปเริ่มใน Oxford English ซึ่งมันก็ปวดปวดกระโหลกนิดนึงเหมือนกัน มาลองทางด้านนี้ดู อันนี้คือ alternative learning คือการเรียนรู้รูปแบบใหม่ ๆ เราเคยบอกว่าไม่ทราบมีน้อง เอ แอล เอ อยู่ในนี้บ้างไหมนะคะ เราเคยบอกว่า เอ๊ะทำไมเด็กรุ่นใหม่มันคิดไม่เป็นวะเอาก็ในโรงเรียนไม่ได้สอนมันคิดไง ก็ในโรงเรียนสอนมันตอบกาช้อยเกลกอขอคออย่างนั้นนะเด็กกลุ่มนี้นะคะ เอ แอล เอ Asian Leadership Academy ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ฉันภูมิใจแล้วก็รู้สึกรู้สึกขอบคุณมาก เขามากลับมาบอกว่า เอ๊ะทำไมเวลาเขาเรียนอยู่ที่อเมริกา เรียนเสร็จนอกห้องเรียนแล้ว มันมี activity ต่อ ไปเรียน Stanford University เขาสอนเรื่อง design thinking เอ๊ะทำไมเรื่องนี้เราไม่เคยเรียนเลยวะ ทั้งๆที่มันควรจะเป็น principle ในเรื่องของการคิด เขาก็เปิดมาเป็น ดิฉันเรียกว่าเป็นเป็น alternative learning คือการการเรียนรู้ทางเลือก ซึ่งคนเลือกแล้วใฝ่ดีมันเลือกไปหาสิ่งที่ดี ๆ ได้ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง และแน่นอนการดีการันตี เพราะคุณพอดีก็ได้ไปเรียนแล้วเหมือนกัน แล้วก็ชอบมากนะคะ หรือแม้แต่ ซีอาเซียนที่ดิฉันทำเราเคยสอนในโรงเรียนที่สอนในเรื่องของธุรกิจ ทฤษฎีต้องมาก่อน เพราะว่าสกอบอกให้เราทำไว้อย่างนั้นนะคะ วันนี้ <laughs> วันนี้มาอยู่ที่ใหม่ แล้วบอกว่า งั้นเอาวะ borderless learning เชื่อหรือไม่ว่าเวลาเราสอนในในในมหาวิทยาลัย เราก็ไม่เราก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าเด็กเหล่านี้เนี่ยเขาโชคดีนะ ที่เขาได้ได้มีโอกาสเรียนในมหาวิทยาลัย แต่เขา take it for granted แต่พอตัวเองเอาตัวเองออกมาไปไปไปลงไปไปสอนน้องๆนะคะที่โรงเรียนเทคนิคนะคะปวช ปวสหุยเด็กเต็มห้องมันอยากเรียนแล้วมันถามจังเลย วันนั้นแหละเป็นวันที่แบบโอ้เข้าใจแล้ว คนที่อยากเรียนอยู่มากมาย เราจึงมองในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ School of Startup School of Thinking Skill แล้วก็ School of ASEAN Citizen มาดูกิจกรรมหนึ่งที่เกิดขึ้นที่ ซี อาเซียนกัน
I dare you to love.
และนี่คือบ้านที่สองของดิฉันนะคะ